ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย หรือใจใดๆ นะ ต้องหาได้จากการฝึกสมาธิเท่านั้นการทำสมาธิ นะ เวลามันเคยได้ปุ๊บมันก็จะอยากได้อีกเป็นธรรมดา เหมือนเราเคยกินอาหารอร่อย นะมันก็จะอยากกินอีก นะเขาเรียกว่าติด ในรสชาตินั้น จิตก็ติดในรสชาติของความสุขนี่เรียกว่าหลง นะอยากได้เกิดตัณหาเกิดความอยากได้ นะทีนี้การปฏิบัติจะเป็นการปรุงแต่ง คิดถึงอดีตที่เคยผ่านมาที่เคยได้ แล้วก็ปรุงแต่งพยายามปรุงแต่ง เข้าไปสู่สภาวะเดิมพยายามมีเจตนาในการสร้าง ปิตินั้นขึ้น นะสร้างความสุขนั้นขึ้นโดยเอาสัญญาเก่า มาปรุงแต่งให้มันเกิด นะมันจึงกลายเป็น อารมณ์อันหลอกลวง เป็นการคิดนึกเอาไม่ได้เกิดสภาวะเดิมที่แท้จริง นะ หนักกว่านั้นนะยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ นะเพราะตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องกั้นความสงบ นะ วิธีทำ นะ ต้องกลับมาดูลม แบบโง่ๆ กลับมาฝึกแบบโง่ๆคำว่าโง่ๆคือแบบไม่ปรารถนาสิ่งใด แต่รู้ว่าต้องทำสิ่งใด นะสุขสงบหรือไม่สงบ นะจะปิติหรือสุขก็ไม่สนนะแล้วแต่มันจะเป็นนั่นเป็นอนาคต มาเฝ้าอยู่กับปัจจุบันเฝ้าดูรายละเอียดของลม นะรู้ว่าลมเป็นอย่างไร นะส่วนอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน นะการทิ้งความอยากหรือความปรารถนา ทิ้งตัณหา นะวางตัณหาลงได้ นะสภาวะแห่งความสงบจะปรากฏขึ้น นะหากยังวางตัณหาลงไม่ได้มันจะเกิดการปรุงแต่งนึกคิด โดยเอาสัญญาเก่าๆที่เคยผ่านมา มาปรุงเพื่อให้ได้อารมณ์นั้นอีก นะเหมือนเราเคยเสพกาม เราก็จะคิดนึกไปถึงเรื่องกามเพื่อให้ได้อารมณ์นั้น นะให้เกิดอารมณ์นั้น ให้ได้ซึ่งอารมณ์แห่งกามราคะนั้น นะจิตที่เคยเข้าถึงความสงบ เข้าถึงความสุขนี้เช่นกัน มันก็จะคิดนึกไปถึงเรื่องที่มันเคยได้ เขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง นะ สงบ จากความคิด นะ กับคิดว่าสงบ มันคนละอย่างกัน นะ การคิดว่าสงบนี่คือมันคิดไปที่ว่างๆนะเอาสภาวะเก่าๆมาคิดที่มันเคยได้ เขาเรียกว่าเอาอดีตมาเอาอาหารเก่าๆนะมาคิด นะเพื่อให้จิตได้เสพอารมณ์นั้น นะพยายามดึงอารมณ์เก่าๆมาดราม่านะให้จิตนี้ได้ดราม่าหน่อยให้ได้เสพอารมณ์นั้น นะซึ่งไม่ได้กินอาหารใหม่เลย นะ ให้กลับมาดูลมแบบโง่ๆนะ สงบก็เอาไม่สงบก็เอานี่แหละนะ ทำอย่างนี้ทุกขณะจิต
คำถามจากคุณเมย์นะคะทำยังไงถึงจะละกามราคะได้ถาวรตอนนี้ละเลิกไปแล้วแต่ยังมีความคิดหลงเหลือแต่ใจเราไม่อินไปกับมัน
หนึ่งต้องเห็นโทษ เห็นโทษของกาม สองก็มีความอดทนเป็นเครื่องเผา นะสามต้องรู้ว่า กำลังตัวเองมีมากน้อยแค่ไหน นะหากกำลังตัวเองมีไม่มากพอต้องอาศัยกำลังของ นะเพศนักบวช นะอาศัยกำลังของศีล เข้ามาช่วย นะเพราะกำลังสติเรายังอ่อนอยู่ หากจะละให้มันขาดสะบั้น อย่างแท้จริง บวช นะบวชอีกแล้ว ไม่อยากคุยกับครูบาเลยชวนแต่บวช นะก็ของมันดีไง นะของมันดีก็เลยบอกต่อ นะเป็นของที่ดีที่สุดแล้วการเป็นนักบวชนี่ นะ ผู้ที่อดทน นะผู้ที่อดทนและเห็นภัยเท่านั้น ถึงจะทนอยู่ในเพศของนักบวชได้ นะผู้ที่ลงสนามรบที่แท้จริง นะ การมาอยู่แบบเพศของนักบวชโดยที่ เรานี่นะใจมันรู้ว่ามันออกไปไม่ได้แล้วมันทำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันไม่เหมือนเดิม